สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่แหล่งหินตัดอยู่บนถนนมิตรภาพนะครับ อยู่ที่ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็น ชั้นหินทรายที่อยู่ใน หมวดหินโคราชนะครับ เราก็จะเห็นว่ามี ลักษณะเป็น แผ่นใหญ่ๆนะครับ เป็นชั้นหินที่แผ่นใหญ่ๆ สมัยขออาจำสู่ ชุมชน เขมรนะหรือขอมนะนำไปสร้างปราสาทต่างๆในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็จัดอยู่ใน หมวดหินภูพานนะซึ่งอยู่ใน โคราชกรุ๊ปนะครับ มาดู ลักษณะเนื้อหินทราย อย่างใกล้ๆนะครับ ท่านจะเห็นว่ามันประกอบไปด้วยเม็ดทรายนะซึ่งเป็น เม็ดเหล่านี้ก็จะเป็นแร่ควอตซ์นะครับ QUARTZ องค์ประกอบทางเคมีคือ SiO2 นะครับ แร่ควอตซ์นี้จะมีความแข็งแรงทนทานและทนสภาพแวดล้อมในผิวโลกได้อย่างดีนะ พวกนี้เขาจะถูกพัดพามาสะสมเป็น ตะกอนก่อนเสร็จแล้วจากนั้นเขาก็จะถูกเชื่อมประสานเข้าด้วยกันเป็นก้อนแข็งแบบนี้ ซึ่งเราเรียกว่าหินทรายนะครับ อันนี้เป็นหินทราย หมวดหินภูพานนะครับ ซึ่งจะเป็นอยู่ในกลุ่มของหินโคราช กลุ่มโคราชนี่จะเป็นชื่อกลุ่มหินที่ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีหมวดหินย่อยๆนะ หนึ่งในนั้นก็คือภูพานนะครับ ซึ่งเราพบที่ นี่นะที่อำเภอสีคิ้ว ซึ่ง คนโบราณเมื่อประมาณ 800 ถึง 1,100 ปีในอดีตเนี่ยเขาได้สกัดเอาไว้ทำ ปราสาทต่างๆในบริเวณแถวนี้นะครับ เห็นเม็ดทรายนะครับ เกาะตัวกันแล้วก็เชื่อมประสานเข้าด้วยกัน เมตรกว่า ครับนี่คือ สิ่งที่เขาตัดออกมาแต่ว่ายังไม่ได้ถูกนำไปใช้นะครับ ที่สกัดออกไปแล้วก็จะถูกนำไปใช้ในการสร้างปราสาทต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ มีความกว้างประมาณ 1 เมตรยาวประมาณ1 เมตร 20นะครับ ก็แล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์จะเอาไปใช้ทำอะไร เอาไปแกะสลักเป็น อาบันหรือเป็นทับหลัง เราจะเห็นว่ามีร่องรอยของการสกัด ด้วย น่าจะเป็นพวกเหล็กสกัดนะครับ